เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกินก๋วยเตี๋ยว บะหมี่เกี๊ยวนะครับผม ที่ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์ครับผมที่อยุธยาครับ นี่เพิ่งเลิกงานสดๆร้อนๆเลยครับผม จอดรถได้ข้างทางตลอดเลย2แนวนะครับผม แนะนำว่าเจอตรงไหน ว่างก็จอดซะก่อนเลยนะฮะ
คือแบ่ง มีสลัดมีข้าวคลุกกะปินะจ๊ะ
นี่ตอนนี้ 5:30 นะครับผมแดดยังร้อนอยู่เลยครับผม
ขายยังไง
ของกินเพียบเลยฮะ
ดูพี่ก็
อยู่ตรงไหนอ๋อ กลางๆป่ะ ฮะ ถึงยัง นี่เป็นหอยทอด อ๋อครับ นี่เป็นพะโล้นะครับนี่เป็นอะไรเนี่ย มีคลุก ดีครับโอ้ไปนั่งเลย ไปนั่งก่อน
ครับเชิญด้านในนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ บะหมี่นะครับมีหมี่พ่วงนะครับ มันก็จะมีบะหมี่น้ำ นะครับ50 บาทพิเศษ60นะครับ มีเกี๊ยวน้ำ50 บาทพิเศษ60แล้วก็ร้านก็แนะนำมาบะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงหมูกรอบ นะครับมีทั้งน้ำมีทั้งแห้งด้วยครับ ธรรมดา80แล้วก็พิเศษ90 บาทนี่นะครับ นี่มาแล้วอันนี้เป็น บะหมี่ธรรมดาใช่ป่ะ มีธรรมดาที่พี่สั่งใช่ไหม อันนี้ธรรมดาเหรอครับโอเคอ๋อถ้าเผื่อว่าเป็นที่พี่สั่งนี่จะเยอะจะใหญ่เลยครับ
จะเป็นชาสีแดง
อ๋อครับ อันนี้ก็เยอะแล้วนะครับเนี่ย โอ้นี่ยิ่ง อันนี้เพียบเลยครับ อ๋อ อันนี้เป็นเกี๊ยวไม่ใช่เนี่ยเป็นเต้าหู้แล้วก็มีหมูสับนี่อันนี้ปู มีปูด้วยนี่มีปลาเส้น ได้ครับ อันนี้เป็นธรรมดา50 บาทอันนี้80 บาท เดี๋ยวเราจะชิม หมูก่อนหมูปั้นกับเต้าหู้ มาชิมเส้นหน่อยครับ อร่อยครับ คนค่อนข้างจะเยอะนะครับมีฝรั่งด้วยนะครับ
วิ่งไม่ได้นะครับ
แต่ของกิน
วิ่งไม่ได้แล้วนะครับ
ของกินเนี่ยเยอะจัดเลยครับผม
รบกวนนะครับลูกค้าครับหาที่จอดไม่ได้บนรถนะครับ ลูกค้าครับ
นี่ต้องบอกเป็นตลาดของกินเลยนะฮะของกิน 99% เป็นของกินนะครับผม แล้วของเล่นมีหน่อยเดียว นี่จอดรถได้ตลอดแนวเลยครับ ร้านนี้อร่อยมากครับร้านข้าวต้มริมทางนี่อร่อยมาก
ไข่เจียวอร่อยมาก
ไข่เจียวอร่อยมาก
นอนก็คือหนักเลยอ่ะ
วันนี้เรารถมาจอดตรงข้างๆทางนะโชคดีนะมีที่จอดพอดีนะครับผม หรือเข้าไปจอดตรงวัดมหาธาตุก็ได้นะครับ มีที่จอดเยอะเลยฮะ ออกจากบ้านมาตอน ประมาณ 4:40 นะครับมาถึงนี่ก็ประมาณ 5:20 ประมาณนี้ครับขับรถประมาณสัก40 กว่านาทีครับ